เอามา ต่อคลิปสองเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มต้นด้วยหนึ่งดอกเห็ดผึ้งขมแต่สวยค่ะ ดอกน้อยนึงงามงามพี่น้อง เห็ดผึ้งได้นี่เห็ดผึ้งเข้าได้นี่ นี่ได้สำนี้แหละคลิปแรก หนึ่งดอกสลิกสาว ดอกหนึ่ง หนึ่งดอก โอ้ย มาหานำก้นกับเจ้าพี่น้องเก็บไปหมดละดอก บ่มีเลยนั่น เจอเห็ดดินแดง สองดอกสวยๆเลย นี่ เท่าแล้วกะ ใส่ได้อยู่ สวยงาม หาหมู่มัน หาหมู่มัน เห็ดผีเบื่อนี่สวยสวย เบิ่งนี่พี่น้อง เห็ดผีเบื่อเพิ่นน่ะเป็นจุ้มเป็นจุ้มอยู่ โอ้โหเพิ่นน่ะ คือบ่เป็นเห็ดปวก ไปหาเห็ด คันเจอเห็ดก็มีแฮงย่างพี่น้องเอ้ย คันบ่เจอเห็ดก็บ่มีแฮงย่าง ได้ไข่ละโงกน้อยนึง พี่น้องเอ้ย ข่อยสะอ่อนเด้ เห็ดผีเบื่อนี่ อุ้ย คือบ่เป็นละโงก คือบ่เป็นเห็ดปวก พี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ย เห็ดผีเบื่อพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ ข่อยดีใจเบิด ข่อยเห็นเมื่อกี้นี่ ข่อยนึกว่าเห็ดละโงกพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย เห็ดผีเบื่อเด้อนี่เด้อ โอ้ พระลานจานเจื้อ โอ้ย สะอ่อนเด้ โอ้ เป็นเห็ดละโงก นี่คือเห็ดละงากนะพี่น้อง อุ้ย ดอกงามเอา บ่เป็นละโงกพุ้นนะ นี่ อุ้ย พุ้นนะ เป็นฝูง เป็นฝูงอยู่พี่น้อง อันนี้เห็ดผีเบื่อเด้อ ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ ขาเพิ่นยาวๆนะ ตัดขาเพิ่นเลย หนึ่งดอกงามๆ สองดอก ขางามๆเลยจ้ะ ขาเพิ่นงามๆเลย อีกหนึ่งดอก เพิ่นมีลูกนำได้จ้ะพี่น้อง นี่ ลูกเพิ่น ลูกสอง อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ไปหาเห็ดนี่ ถ้าเห็นเห็ดก็มีแฮงย่าง คันบ่เห็นเห็ดก็หมดแฮง อันนี้ก็เกือบหมดแฮงแล้วก็เห็นซะ นั่น อีกดอกหนึ่ง นี่ งามๆ ทางนี้อีกพี่น้อง นี่ สวยๆ หนึ่งดอก นี่ อันนี้สอง นี่ ดอกนี้สวยงาม งาม พี่น้อง ใกล้สิเต็มกระต่าแล้ว พอมีแฮงย่างพี่น้องเอ้ย อีกสองดอก นี่ งามๆเลย เอ้า เจอเห็ดผึ้งเข้า ว้าว เจอเห็ดผึ้งเข้าพี่น้อง อันนี้ผึ้งขม อันนี้ผึ้งขมด้วยพี่น้องเด้อ แต่อันนี้จะเป็นผึ้งขาว ได้เห็ด ได้เห็ด เห็ดผึ้งขาวสวยๆเลย โอ้ย เพิ่งได้นี่แหละ ย่างจนเมื่อย ถอดใจแล้ว ได้จุ่มหนึ่ง สามสี่ดอกนี่แหละ น้อยๆ โอ้ย เทวดาประทานเด้อ ดินมันซุ่ม ดินมันซุ่มเนาะ นี่ นี่ ได้ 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 เอาปืด ปืด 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 เห็น ได้เมื่อกี้นี่แหละ อันเห็นผึ้งขม ก็เลยเปิดใบตอง ก็เลยได้ผึ้งขาวฮะเด นี่ได้มุงนี่แหละ ได้มุงนี่แหละ
งามๆ ขนาด
เกือบหมดแฮงย่างแล้วแหละ ผึ้งขมอีกหนึ่งดอก นี่เพิ่งเห็นนี่แหละ ก็ว่าหมดแฮงย่างแล้วเมื่อกี้นี่ อ่านผึ้งขาวสามดอกพี่น้อง แล้วก็เพิ่งขมอีกหนึ่งดอก เอาบ่น้อยๆแบบนี้ เอาโลดเนาะ เฮาบ่เอาผู้อื่นก็เอา <laughs> หนึ่งดอกนี่เด้ จะได้แห้งย่าง
กินได้อยู่ดอก ยามกิน ยามกินน้ำนะสั่ง
<laughs> เอาหวานเป็นลมขมเป็นยาเด้
ยามกินน้ำมัน
หนึ่งดอกครับพี่น้อง ไปทางใดล่ะ อันนั้นมัน ขามัน อันนี้ตื้มกัน เอ้า มีแห้งยะ
สั่งออกมา
ใส่
เลาะมาแต่หน้าพุ่นใด
เบิ่งแน่ เอาอย่ายุ่ย นึกว่าผู้ใด
บ่ได้
โอ้ หันเด มาหึงแล้ว
บ่มาฮอดมือหัน
บ่มีบ่อยู่นาหายาย
บ
บ่
่
เฮ็ดหยังอันนี้เฮ็ดผีเบื่อ
เฮ็ดเบื่อ
เฮ็ดผีเบื่ออันนี้พี่น้อง แมงกินดอกนึง เอาตื้มกัน เอาดอกนึงตื้มกันพี่น้อง
เพื่อซีเพื่อ
นี่เกือบเต็มกระตาเลย ว่าสิบ่มานก็มานได้พี่น้องมื้อนี้ มานตอนสิเมือ
วางไว้นะ
สองดอก สามดอก ดอกที่สี่จุ่มนี่ เพื่อคืองอนละแง่งนะนี่
เจอแล้วทำ
พูดนะ โอ้ย หักซ้ำ ขาเพิ่น
ให้ด้วย
นี่
ให้มอมอมอ
เกือบเต็ม นี่ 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 บัดสิเมือได้นี่พี่น้องเอ้ย นี่ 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 กำลังสิย่างเมือนี่ หมานตอนจะกลับนะคะ เอาเก็บ
ใจนี่
หมานตอนจะกลับตลอดเลยเฮานี่ นี่ เอา โอ้ โอ้ย ดอกหลุด ขา นี่ดอกหลุดล่ะ
ก็มันก็ไปตะก็มาเกีย ยวนเลยเกีย
นี่
ดูกันตึงตัง
สวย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  งามเด้พี่น้อง หมานตอนจบ คือสิมืดเท่านี้แล้วล่ะบาดนี้ คลิปเด้อพี่น้องเด้อ ก็เกือบเต็มกระตา ค่ะ ก็ขอจบคลิปที่ 2 เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปป่าที่ 2 นะคะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อ จากยายตุ้ม ชาแนลค่ะ เบิ่งเห็ดกันเนาะ ค่ะ ก็เกือบเต็มกระตานะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ